อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับ ก็มารีวิว นะครับ เครื่องชง modify ใหม่สำหรับเปิดร้านนะครับ นี่ฮะตัวนี้กระดานด้ามชงมันห้าสิบเอ็ดมิลนะฮะแล้วก็มา ทำการเพิ่ม option ให้กับมันก็คือ ที่มัดสายยางก็คือเดิม ระบายน้ำทิ้งจากถาดรองแก้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูดน้ำจากทางนอกนะครับ ตัวนี้เป็นการดูดน้ำจากทางนอกนะครับ มันจะมีเส้นเดียวนะที่ที่มัดเส้นเดียวแต่พอดีนี่ใช้ ทดลองก็เลยน้ำมันจะลงถาดด้วยก็ มันจะไหลลงข้างล่างไงยังไม่ได้เอาอะไรรองก็เลยมัด ปลายยางเอาไว้นะฮะปกติจะมัดเส้นเดียวไปให้ลูกค้านะครับ ถ้าเกิดว่าคือใช้งานปุ๊บเนี่ยต้องใส่น้ำก่อนเลยนะครับ แล้วก็มันจะลงมา เวลาจะต่อน้ำจากถังนอกเนี่ยก็ให้แกะสายยางออกแล้วก็ห้อยลงห้อยสายลงเพื่อที่จะให้น้ำลงในสายแล้วก็จุ่มลงในถังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาวางให้เสมอเครื่องนะครับ นี่คือจบขั้นตอนง่ายๆในการที่จะต่อน้ำจากถังนอกนะครับ คือถังข้างหลังก็ต้องใส่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็มามาดู ตัวนี้ด้ามชงห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่จะเป็นของมันด้ามเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือด้ามของมันเลย นะฮะ หรือท่านที่แบบไม่อยากจะ modify ท่านก็แค่เปลี่ยน bucket ให้เป็น bucket รังผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็น bucket เหมาะสำหรับชงชานะครับ มันก็ทำมาเพื่อเครมาเทียม คือความเข้มข้นมันจะสู้แบบแบบ แบบรังผึ้งไม่ได้นะครับอ่านี่คือด้ามที่มันมาอยู่แล้วนะครับ ปกติ และก็สำหรับท่านที่จัดแบบเอ่อ แบบชุดชุดชุด ตัวนี้มัน สามพันห้าร้อย บาทใช่ป่ะ modify ให้เรียบร้อยคือทำระบบระบายความร้อนให้เพื่อที่จะได้ ชงได้ต่อเนื่องนะครับ เครื่องไม่ร้อนนะฮะแล้วก็ ท่านที่จัด อีกเพิ่มอีก สี่ร้อย บาท เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท ก็จะได้ด้ามนี้ไป ด้ามนี้คืออัปเกรด จากนี่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นด้ามเดียวกัน เป็นชนิดเดียวกัน แต่ว่าแค่คนละรูปร่างคนละสีสันแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ห้าสิบเอ็ดมิล ตัวนี้ห้าสิบสี่มิลละ มันจะจุกาแฟได้เยอะกว่านะครับ ก็ ดูสิครับ มันจุกาแฟได้เยอะกว่า ก็มันจุได้ถึง ยี่สิบ กรัมบวกนะครับ ก็ใส่ได้ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะ ก็คือมันบล็อกเดียวกันนะฮะทีนี้ไม่ไม่ต้องไปสงสัยนะครับ เพราะมันบล็อกเดียวกัน บางครั้งก็เป็นสีขาวบางครั้งก็เป็นสีดำนะฮะด้ามอ่ะเพราะว่าบางทางทางโรงงานก็หมด <laughs> นะฮะก็ต้องต้องจัดด้านที่มาให้ก่อน ทีนี้ อ่า วันนี้จะจะมาโฟกัสที่ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือด้ามห้าสิบเอ็ดมิล มันมีสองสองแบบนะฮะ นี่สองแบบ ชอบแบบไหน จัดไป หนึ่งพันสามร้อย บาท ของเดิมมันมาเนี่ยมันห้ามาห้าสิบเอ็ดนะฮะ และผมก็มาทำมาเป็นห้าสิบสี่เพื่อที่จะ ใส่กาแฟได้ยี่สิบกรัมบวกไงอ่านี่ นี่คว้านเลยนะ คว้านเรียบร้อยละใส่กาแฟให้ได้ห้าสิบเอ็ดกรัมบวกห้าสิบ ห้าสิบใส่ bucket ได้ห้าสิบสี่กรัมห้าสิบสี่มิลเนี่ยสับสน <laughs> นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวนี้เก็บก่อนนะ แล้วก็มาชงกับตัวนี้นะตัวไหนดี ตัวนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวจะลองชั่งดูหน่อยหน่อยนะว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยต้องล้างก่อน คือไม่ใช่ล้างแหละให้มันมีความร้อนด้วยอุ่นด้วยนะฮะมันร้อน โทรศัพท์ผมนี่ถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยมันจะได้ยินเสียงนะมันจะตัดไป นี่ผมอัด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 คลิปนะครับ นี่เครื่องถ้ามันร้อนมันก็เหมือนกันมันก็ตัดนะ นี่เป็นการอุ่นอุ่นอุปกรณ์นะ warm นะฮะ warm เพื่อจะให้มันได้ความร้อน เพราะมันจะเช้ามันเย็นอยู่แต่พอเราชงไปสักพักแล้วก็ไม่ต้องอุ่นก็ได้ครับ ไม่ต้องอุ่นทุกแก้วอย่างนั้นนะฮะ แต่ถ้าอุ่นก็ดีฮะดีครับเพียงแต่ว่า ไม่จำเป็น ถ้าเกิดว่าแบบรีบรีบมากแล้วก็รีบไม่ได้ไม่ต้องต้องต้อง warm ต้องอะไรมันไม่ไม่ขนาดนั้นนะ นะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะชั่งดูก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยวนะ ชั่งก็เล็กเหลือเกิน ไหวป่ะเนี่ย ไหวนะอ่า <coughs> ก็ ปุ๊บตัวโอ้โหหล่นนั่น <laughs> เดี๋ยว พื้นที่แคบๆนะฮะ ไม้กระดาน เดี๋ยวกดน้ำลงไป กาแฟคั่วเข้มนี่เราจะไปใส่ มากไม่ได้นะกาแฟคั่วเข้มนะนี่เป็นกาแฟคั่วเข้มนะ แล้วก็บดละเอียดมากก็ไม่ได้ด้วย ก็คือคำว่ามากก็คือว่าก็คือใส่ได้เต็มที่ก็เท่าเท่านั้นแหละฮะเท่าที่มันใส่ได้นั่นแหละ คือมันจะไม่แบบเพราะบางคนใส่ไม่เต็มไงก็เลยต้องใส่ให้เต็มนะ เนี่ยเราอาจจะเต็มให้มันเบาหน่อยเบามือหน่อยก็ได้ ใช้ dosing เข้ามาช่วยนะ dosing เนี่ยถ้าเกิดว่านี่ห้าสี่ใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันห้าสิบได้เลยเนี่ยถ้าห้าสี่ถ้าใช้ห้าสามนี่มันจะหลวมนะ นี่ผมปรับที่เบอร์ห้านะครับ ตัวนี้ตั้งเวลาได้นะแต่ผมไม่ได้ตั้งนะเพราะว่าผมไม่ได้ชงแก้วต่อแก้วไง เดี๋ยวเคาะก่อน ผมไม่ได้ใช้เข็มเกลี่ยด้วยเอาเคาะเอาอะไรกันนะ อืมนะฮะ แล้วก็เคาะ ตัวนี้ก็ไม่ถึงกับว่าเข้มมากนะไม่ถึงกับว่าเข้มมาก อ่าแต่ว่าก็กดได้อยู่กดได้อยู่กดแต้มแรงๆได้อยู่นะฮะ ใช้มากกระรอง นี่ นั่นเลยนะเดี๋ยวเราแต้มก่อนแล้วค่อยชั่งนะ นี่นี่ฮะ อ่ะ ประมาณหนึ่งนะ มาเมื่อกี้เดี๋ยวมันหล่นเล็ก ใกล้ๆหน่อย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อ่ะสิบเก้า สิบเก้าจุดสี่สี่แปดนะครับเอาว่าสิบเก้าจุด เอาสิบเก้ากรัมก็ได้เอาตัดไปสิบเก้ากรัมก็ได้มันยังเหลืออีกได้ มันยังอัดได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่อัดแล้วเอาแค่นี้แหละ นี่ครับไม่ต้องใส่แผ่นนะถ้าเกิดว่าใส่แผ่นเนี่ยมันก็จะได้ปริมาณกาแฟก็น้อยขึ้นน้อยลงอีกนะฮะ นี่นะครับใช้มือประคองอย่างนี้นะฮะ เอาละ ตัวนี้มันมีพรมน้ำก่อนห้าวิด้วยนะผมกดที่ปุ่มสองช็อตเลยนะ นี่ ถ้าอย่างเงี้ยบดละเอียดได้อีกครับผมไม่กล้า รู้ว่าเต็มได้แรงก็ได้นะ ไปที่แปดบาร์เก้าบาร์นะ เราจะเพาะให้สวยไม่ยังไม่สวยนะ เพราะเป็นกังวลว่าเพราะว่าเพิ่งครั้งแรกที่ใช้ได้แบบนี้นะครับ ไปที่เก้าบาร์กว่าเลยนะครับมันจะหยุดเองมันฮะมันมีหนึ่งหนึ่งช็อตกับสองช็อตก็คือสองแก้วนะ นี่ นี่นะครับไล่ชั้นไปก็ไล่ชั้นขึ้นไป นี่ฮะโอ้ ก็โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะได้ไปดูมอคค่าเอสเปรสโซ่ต่อนะครับ ก็จะเป็นคลิปอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเอ่อเครื่อง เครื่องโทรศัพท์จะร้อนนะ มาเดี๋ยวรีวิวมอคค่าเอสเปรสโซ่กัน มาให้ดูกันนะครับ นี่ครับหนึ่งพันบาทนะครับตัวนี้ใบนี้โมจีนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ